โอ้โหรังเท่ากับรังก่อนหน้านี้เลยนะครับ ที่เรา เจอคราวนั้นนะครับ ลูกตะกร้อนะครับกำลังสวยนะครับ ผ่านต้นมาเจอก่อนแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้หนุ่มบ้านโคกจะ โซโล่เองนะครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ขึ้นมาแล้วแม่งเออ <laughs> ได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้มาตามต่อนะครับไม่ต้องตามแล้วครับน้องเจอแล้วนะครับแต่เช้าเลยนะครับอยู่นี่นะครับ พรานต้นนะครับ โอ้โหรังเท่ากับรังก่อนหน้านี้เลยนะครับที่เรา เจอคราวนั้นนะครับลูกตะกร้อนะครับกำลังสวยนะครับ ผ่านต้นมาเจอก่อนแล้วนะครับ <laughs> เมื่อวานเอาหมูมาล่อนะครับตอนเย็นนะครับหากันไม่เจอครับมันมืดก่อนนะครับ มาซ้ำตอนเช้าเจอแล้วเดี๋ยวย้ายนะครับคืนนี้นะครับ ไปลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับสวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องครับวันนี้มาย้ายต่อนะครับมากับพรานต้นเหมือนเดิมนะครับ คนรูปหล่อ ไปลุ้นว่าเราจะย้ายสำเร็จหรือเปล่านะครับรังนี้ขอให้ไม่แตกนะครับพี่น้องไปครับ เดินตามพรานต้นไปนะครับ ต่อเราอยู่ตรงนี้นะครับ ไปดูกันนะครับไปตรงนี้นะครับ
ตัวแม่งส่งคลิปนึง
นี่นะครับรังต่อนะครับ ว้าว บันไดปีนขึ้นไปยัดนะครับแล้วก็ตัด ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ไม่แตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้หนุ่มบ้านโคกจะ โซโล่เองนะครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ
ไอ้ก็บ่ใช่ได้เก็บ มันบ่
หวังว่าจะมีรูเดียวนะครับ ผมยัดแล้วนะครับ <laughs> บันไดมันร่วง น่าจะอยู่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เลยเลย
แมงอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมได้ยัดเข้าไปแล้วนะครับ น่าจะอยู่แล้วครับ เราก็จะ ตัดไปเลี้ยงนะครับ ค่อยๆนะครับพี่น้องครับ แต่ขึ้นมาแล้วแม่งเออ
ของรังก็เลย
ผมดูดีๆก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้ต้องทำ เป็นเชือก
ได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> ให้น้องช่วยดูกิ่งล่างนะครับ ไหน
นะมือบนนั้นตัดมันเป็นรัง ต้อง
ต้อง นิ่งๆนะครับ รังนี้จะเอากลับไปสวยๆนะครับ กรรไกรไม่คมอีก แมงอะไรวะ <laughs> หลอนชิบหาย
ตัดเอาเลยนะกำมือนะ
ค่อยๆนะครับ ดูข้างล่างก่อนนะครับ มีไหมนะครับ
เอ๊ะแค่ไหนนะก็จะตัดเอาเลยนะเกี่ยวเลย อีเนี่ย ตัดเอาเลยลูกมันได้
น้องค่อนข้างจะ <laughs> เป็นห่วงนะครับ
โอ้ยร้อนเหมือนกันเลย
แมงอะไรวะ โอ้โหหลอนชิบหาย
ตัดกกมันยาวๆเลยก็ได้ มันเลยมัดไปครับเลย อ๋อตัดแล้วที่นะ
ตัดแล้วครับ ส่องไฟครับส่องไฟครับ ผมไม่เห็นครับ แมงอะไรวะ เดี๋ยวครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ก็ต้องเอาไฟส่องไว้นะครับ นี่ครับ ก็รังสวยอยู่นะครับ ก็เท่าลูกตะกร้อนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับผ่านต้นนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ ตรงแบบนี้นะครับไปครับไปใส่ถุงครับ แต่งกิ่งก่อนนะครับ อย่าทำแตกนะครับผ่านต้นครับ ตรงนี้มีติดนะครับ อันเล็กๆนะครับ <laughs> ผมวิ่งนะครับ รังที่สองครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ตามนะครับ ต่อนะครับ ตามไม่เป็นนะครับ ก็น้องก็พอดูเป็นนะครับ ไปดูช่วยกันมันก็ง่ายนะครับ จริงๆวันนี้ไปเจอหมายไว้ที่หนึ่งนะครับ แต่มันมืดก่อนนะครับ <laughs> เลยยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ถ้าเห็นอาจจะได้ดูคลิปกันอีกนะครับ อันนี้ไปถอยไฟมาใหม่เลยนะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เบาๆนะครับพานต้นครับ ดูพานต้น <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้แมงอะไรมันหลอนตลอดครับ ไม่รู้พี่น้องได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ เฮ้ย อ่ะ โอเคนะครับ อันเล็กๆนี่แมวออกใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ แทงถุงขาด เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะเอาใส่ถุงกลับบ้านนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวไปมัดที่บ้านนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับ ไปครับ สารต้นนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ชัวร์นะครับ <laughs> อันนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ พรานต้นก็จะมัดนะครับ อันนี้เป็นบ้านน้องชายนะครับ เป็นโซนที่เอามามัดได้นะครับ ไม่มีคนอยู่นะครับ โซนนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับสำหรับใครที่บอกว่าให้ระวังเด็กๆนะครับ ผมไม่ได้เอาไว้ที่บ้านนะครับ มืดหน่อยนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังมัดนะครับ นี่ครับพรานต้นนะครับ มัดไว้แล้วครับ รังที่สองของเรานะครับ อยู่บ้านน้องชายนะครับ ไม่ใช่บ้านผมนะครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้เป็นรังแรกนะครับ ที่เราย้ายมาวันนั้นนะครับ คลิปแรกนะครับ ไม่ใช่คลิปแรกดิ อี พี สองแล้วนะครับ รังนี้ไปเจอนะครับ ย้ายมาแตกนะครับ นั่นนะครับ ส่วนที่แตกนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมแล้วนะครับ ส่วนนู่นเป็นรังที่สองของเรานะครับ ผ่านต้นกำลังจัดแจงสถานที่อยู่นะครับ ก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับสำเร็จไปแล้วนะครับสำหรับรังที่สองของต่อหัวเสือของเรานะครับ ในการย้ายมาเลี้ยงนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีครับ รังไม่แตกครับรังนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ หนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ